ใจร้ายมาก เล่นเอาดินฝังเลยเหรอลูก เอาดินถมเลยเหรอ ไม่ครับน้องก้าวใจร้ายจังเลย โอ้ เอาดินถมหุ่นเลย เอาไม่พอใจ เอามือ จับใส่อีก <laughs> ไปซื้อชาเขียวปะ ปะก้าวปะขึ้นรถ ขึ้นรถไปซื้อชาเขียว เร็ว ไป ก้าว ไปซื้อแม็คโครปะ ก้าว ไปซื้อแม็คโครคันใหม่ปะ เร็ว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  ก้าว ไปซื้อแม็คโคร ไป
ล้างมือก่อน